สวัสดีครับผม เจอกันกับผมอีกแล้วนะครับพินิจพระเครื่อง วันนี้เราจะมา ทำความรู้จักกับ คำว่าพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ที่เขาเรียกกันหลายๆคนเขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่ เขาดูกันยังไงครับผม อันนี้ ถ้าใครมาเจอคลิปนี้ก็จะ จำเลยนะครับว่านี่ครับพิมพ์ใหญ่เขาดูกันตรงนี้ วันนี้ผมมีมาให้ดูอยู่เจ็ดองค์ จริงๆก็มีอยู่อีกหลายองค์ครับแต่ว่ายังหาไม่เจอ วันนี้ก็ ดูเท่าที่เจอไปก่อนนะครับเนาะ เวลาเรา ไปดูพระอย่างเขาบอกว่าองค์นี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่องค์นี้เป็นพระพิมพ์เจดีย์ องค์นี้เป็นเกศชัยโยองค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะครับเนาะ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับนะ นี่ครับผมจะชี้ให้ดู นี่ครับ เขาจะมีเส้นนี่ครับลงมานี่ จะมาอยู่กึ่งกลางระหว่างแขนพระเนี่ยครับเส้นเขาจะสุดอยู่บริเวณนี้ครับ นี่ครับถ้าเราสังเกตดูนี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ย เขาจะลงมาก็อยู่เนี่ยแถวแถวนี้เนี่ยนะครับ องค์นี้ก็เหมือนกันครับเนี่ยเขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่ เขาจะมีกรอบบังคับพิมพ์อันนี้เขาเรียกว่าเส้นบังคับพิมพ์ บางคนเขาก็เรียกว่าเส้นวาสนา อย่างองค์นี้เนี่ยจะเห็นชัดครับเนี่ย เนี่ยครับเนี่ยเขาเรียกว่าพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เนี่ยองค์นี้ก็เห็นชัดครับนี่ครับ เขาก็จะมาอยู่กึ่งกลางระหว่างแขนพระเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับถ้าเราไปเจอแบบนี้เราก็จะรู้ได้เลยว่า นี่คือสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ถ้าเราไปเจอพิมพ์ใหญ่บางทีเราก็ต้อง อทำความเข้าใจอีกว่าพิมพ์ใหญ่เขามีอยู่สี่ เขาเรียกกันอยู่สี่แบบเนาะครับเนาะว่า เขาจะมี พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนี่ครับอันนี้คือเกศทะลุซุ้ม บางองค์ก็ไม่ทะลุซุ้มก็จะเป็นเกศจรดซุ้มก็จะ เนี่ยอย่างนี้ครับก็จะไม่เลยซุ้มเขาก็จะเรียกว่าเกศจรดซุ้ม แล้วก็เขาก็จะมี พิมพ์ใหญ่อกกระบอกอกกระบอกก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเนี่ยครับอกกระบอกอกจะหนาๆเป็นแท่งๆเหลี่ยมๆอันนี้จะเป็นอกวีครับ นี่ครับอกแหลมๆลงมาเนี่ยครับเนี่ย เนี่ยครับเขาจะเรียกว่าเป็นอกวี พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่มีอยู่สี่พิมพ์ครับมีพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้ม อันนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอก อย่างนี้ครับแต่เขาก็เรียกว่าพิมพ์ใหญ่อกวี เราก็พยายามแยกแยะพิมพ์ให้ออกเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ทำไมพระ ถึงไม่เหมือนกันเรียกไม่เหมือนกัน ก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆในการนำมาเสนอ นะครับเนาะ ดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการแยกแยะในการรับดูรับชมนะครับผม